สวัสดีครับเอ่อในยุคที่แบบทุกอย่างมันเร็วไปหมด ข้อมูลก็เยอะแยะเนี่ย การมีสมาธิจดจ่อนี่มัน โอ้โห เหมือนเป็นพลังพิเศษเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หายากจริง
ครับ แต่มันยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก จะมาลองดูกันว่าทำไมสมาธิเรามันหลุดง่ายจัง แล้วจะมีวิธีฝึกให้มันดีขึ้นไหม เพื่อให้เราแบบทำงาน เรียนหรือทำอะไรที่ชอบได้ดีขึ้น เร็วขึ้นบ้าง
ค่ะ ประเด็นแรกที่ข้อมูลพูดถึงก็น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเขาแบ่งสมาธิเป็น สอง แบบใหญ่ ๆ เลย
อ๋อ มีแบบไหนบ้างครับ
มีแบบที่เรียกว่าสมาธิกระจัดกระจาย หรือ scattered focus อะค่ะ
อ๋อ
คือการที่เราพยายามจะทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน
As multitasking ที่เราชอบทำกันน่ะเหรอครับ
ค่ะค่ะใช่เลยค่ะ หรือแบบว่ากำลังทำอย่างหนึ่งอยู่แต่ใจก็คิดเรื่องอื่นไปด้วย
อืม อืมฮึ
ซึ่งจริง ๆ สมองเราเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องนี้เลยนะคะ
อืมฮึ
การสลับไปสลับมาแบบนี้มันมีต้นทุนแฝงทางความคิดเยอะมาก คือเสียเวลาเสียพลังงานไปกับเอ่อต้องมาเริ่มตั้งหลักใหม่ทุกครั้ง
เหมือนเครื่องยนต์ต้อง warm up ใหม่ตลอด
ประมาณนั้นเลยค่ะ เทียบกับอีกแบบคือ สมาธิแบบพุ่งตรง หรือ directed focus อันนี้คือการทุ่มสมาธิทั้งหมดไปที่สิ่งเดียวเลย ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึงกัน
ฟังดูแล้ว scatter focus นี่เหนื่อยเปล่าเลยนะครับเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นค่ะ งานไม่ค่อยเดิน แถมยังเหนื่อยง่ายด้วย
แล้วอะไรคือตัวการหลักๆ ครับ ที่ข้อมูลบอกว่ามาขโมยสมาธิแบบพุ่งตรงของเราไป
ข้อมูลเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า หน่วยของสมาธิหรือ focus units ค่ะ ลองนึกภาพว่าเหมือนเรามีพลังงานจำกัดในแต่ละวัน
ครับ มีโควต้า
ใช่ค่ะ ทีนี้พอมีอะไรมากัดจังหวะ แม้จะนิดเดียว อย่างในข้อมูลยกตัวอย่างแค่มีคนเดินมาบอกว่า เออ กับข้าวใกล้เสร็จแล้วนะ
แค่นี้เองเหรอครับ
แค่นี้ก็ดึงหน่วยสมาธิเราไปแล้วค่ะทำให้ประสิทธิภาพเราตก แล้วต้องใช้เวลาดึงสมาธิกลับมาอีก
โห ไม่น่าเชื่อ
แล้วตัวการใหญ่สุดๆ ในยุคนี้ที่ข้อมูลเน้นมากๆเลยก็คือโทรศัพท์มือถือเรานี่แหละค่ะ
อันนี้คาดเดาได้เลยครับ
แต่มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดนะคะ คือข้อมูลบอกว่าแค่เราเห็น มันวางอยู่เฉยๆเนี่ย
ยังไม่ได้จับเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แค่เห็นเฉยๆ ก็พอแล้ว ที่จะไปกระตุ้นสมองส่วนที่มันคาดหวังรางวัล หรือการเชื่อมต่อทำให้หน่วยสมาธิเราเนี่ยถูกใช้ไปแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
โอ้โห แค่วางไว้เฉยๆ ไม่ได้เปิดเสียง ไม่ได้ดูแจ้งเตือนก็โดนแล้วเหรอครับเนี่ย
ค่ะ มันเหมือนสมองเราเตรียมพร้อมรอไปแล้ว
แบบนี้การจัดการสภาพแวดล้อมรอบตัวนี่สำคัญมากๆเลยสิครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ การที่เราต้องรู้ตัวว่ามีอะไรมารบกวนเราได้บ้าง ไม่ใช่แค่โทรศัพท์นะคะ อาจจะเป็นเสียงแจ้งเตือนจากคอม หรือแม้แต่สภาพโต๊ะทำงานที่รกๆหน่อย
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็พยายามกำจัด หรืออย่างน้อยก็ลดสิ่งพวกนี้ลงให้มากที่สุด อันนี้เป็นก้าวแรกเลยในการปกป้องหน่วยสมาธิของเรา
เข้าใจเลยครับ แต่ถ้าเราจัดการสภาพแวดล้อมดีแล้ว แต่เอ๊ะทำไมยังรู้สึกว่าสมาธิหลุดง่ายอยู่ดี มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับที่ข้อมูลพูดถึง
มีค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย ก็คือเรื่องสุขภาพกายของเราเองค่ะ
สุขภาพกายเกี่ยวกับสมาธิยังไงครับ
เกี่ยวมาก ๆ เลยค่ะ ข้อมูลย้ำว่านี่เป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการทำงานของสมองและสมาธิ ทั้งเรื่องการนอนหลับให้พอ
อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ควรจะ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง แล้วก็การออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่ต้องหักโหมนะคะ แค่เดินเล่นบ้าง โดยเฉพาะถ้าได้เดินในธรรมชาติเนี่ย จะช่วยเรื่องสารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับสมาธิได้ดีเลย
อือหือ
การดื่มน้ำให้พอเพียง
ครับ
อันนี้ก็สำคัญนะคะ ตื่นมาตอนเช้าที่สมองตื้อๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะร่างกายขาดน้ำมาทั้งคืน
โอ้จริงด้วยครับ ผมก็เป็นบ่อย
ค่ะ แล้วก็เรื่องอาหารการกิน โดยเฉพาะการพยายามเลี่ยงของหวานจัดๆ หรือน้ำตาลสูงๆ เพราะมันทำให้ระดับพลังงานเราสวิง แล้วก็เกิดภาวะที่เรียกว่าสมองล้าหรือ brain fog ได้ง่าย
ๆ มีหน้าล่ะครับ บางวันนอนเยอะนะ แต่ทำไมรู้สึกสมองไม่ค่อยแล่น อาจจะเพราะดื่มน้ำน้อยไป หรือกินขนมเยอะนี่เอง
เป็นไปได้มากเลยค่ะ มันเหมือนการเตรียมความพร้อมให้สมองเราพร้อมใช้งานจริง
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีข่าวดีจากข้อมูลด้วยนะคะ คือสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียวนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่มันเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่เราฝึกฝนได้ เหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อเลย
ฝึกได้เหมือนเล่นเวทเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เริ่มจากน้อยๆก่อนก็ได้ แค่ สิบ นาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาไป สิ่งสำคัญกว่าคือความสม่ำเสมอทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ดีกว่ารอให้มีอารมณ์อยากทำหรือรอแรงบันดาลใจค่ะ
แล้วเรื่องจังหวะเวลาล่ะครับ มีช่วงไหนที่เหมาะกับการฝึก หรือเหมาะกับการใช้สมาธิแบบพุ่งตรงเป็นพิเศษไหมครับ
ข้อมูลแนะนำเลยค่ะว่า ช่วงเช้าหลังตื่นนอนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเป็นนาทีทองเลย
อ๋อ ช่วงนั้นเลย
ค่ะ เพราะสมองเรายังสดใสอยู่ ยังไม่ค่อยถูกรบกวนจากเรื่องต่างๆ มากนัก หน่วยสมาธิก็ยังมีอยู่เต็ม
พลังยังเต็มหลอด
ใช่ค่ะ การพยายามไปจดจ่อหนักๆ ตอนบ่ายหรือตอนเย็นเนี่ย มันจะยากกว่า เพราะสมองเราเจออะไรมาเยอะแล้ว ถูกกระตุ้นมาทั้งวัน
ครับ เข้าใจได้
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ แค่ว่าเราอาจจะต้องรู้จักพักสมอง ให้มันหายจากสภาวะที่ถูกกระตุ้นมากๆเสียก่อน
การพักสมองนี่ก็น่าสนใจครับ แต่หลายคนรวมถึงผมด้วย อาจจะเข้าใจผิดว่าพักคือการหยิบมือถือมาไถเล่นโซเชียล ข้อมูลเขาเตือนเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
เตือนชัดเจนเลยค่ะว่าการพักแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่การพักที่แท้จริง
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะมันยังเป็นการกระตุ้นสมองอยู่ดี ยังมีการรับข้อมูลใหม่ ๆ เข้ามาอยู่ ข้อมูลเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะคะ
ยังไงครับ
เหมือนกับเราวิ่งมาเหนื่อยๆแล้วเราบอกจะพัก แต่เราพักด้วยการไปกระโดดเชือกต่อ แทนที่เราจะนั่งพักเฉยๆ
อ๋อใช่เลยครับ
ค่ะ การพักที่ถูกต้องจริง ๆ คือการทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้พลังสมองมาก เช่นเอ่อเดินเล่นเงียบๆคนเดียว
ครับ
หรือนั่งสมาธิไปเลย หรือแม้แต่งีบหลับสั้นๆ ก็ช่วยได้ค่ะ ให้สมองได้พักฟื้นจริง ๆ
เหมือนกับต้องปล่อยให้ตัวเองได้เบื่อเป็นบ้างเพื่อให้สมองได้ชาร์จพลังกลับมา
ใช่เลยค่ะ คำนี้เลย การอนุญาตให้ตัวเองได้เบื่อบ้าง อยู่กับความเงียบบ้างเนี่ย เป็นการพักผ่อนสมองที่แท้จริง ซึ่งมันจำเป็นมากถ้าเราอยากจะดึงพลังกลับมาเพื่อใช้สมาธิแบบพุ่งตรงอีกครั้ง โดยเฉพาะช่วงท้ายๆวัน
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอพูดถึงการฝึกสมาธิให้เป็นระบบมากขึ้น มีเทคนิคอะไรที่ข้อมูลแนะนำที่เราพอจะเอาไปใช้ได้ง่ายๆไหมครับ
มีเทคนิคหนึ่งที่นิยมกันมากและข้อมูลก็แนะนำไว้คือ Pomodoro ค่ะ
อ๋อเคยได้ยินชื่ออยู่ครับ Pomodoro
ค่ะ หลักการมันง่าย ๆ เลยคือ ตั้งเวลาทำงานที่ต้องใช้สมาธิสลับกับการพักสั้น
ทำงานกี่นาทีพักกี่นาทีครับ
ๆ สูตรมาตรฐานที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ คือทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาทีค่ะ พอทำครบ สี่ รอบแบบนี้ก็ให้พักยาวขึ้นหน่อยอาจจะ สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาที
อ๋อ เป็นรอบ ๆ ไป
ใช่ค่ะ แต่ตัวเลขนี้จริง ๆ ปรับได้นะคะ แล้วแต่คนแล้วแต่งาน อย่างคนที่ทำวิดีโอที่เป็นแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ สี่สิบห้า นาที แล้วพัก สิบห้า นาทีก็มีค่ะ
ก็คือหาจังหวะที่เหมาะกับตัวเองได้
ถูกต้องค่ะ ลองดูว่าแบบไหน work กับเรา
มันเหมือนเอาหลักการเรื่องการจดจ่อแบบเข้มข้น กับการพักสมองที่ถูกวิธีมารวมกันเป็นระบบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันช่วยสร้างวินัย แล้วก็ทำให้การฝึกสมาธิเนี่ยดูเป็นเรื่องที่จับต้องได้มากขึ้น ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ลองเอาไปปรับใช้ดูน่าจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นสรุปสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ เพื่อที่เราจะมีสมาธิที่ดีขึ้นเนี่ย เหมือนมีพลังพิเศษอย่างที่บอกตอนต้น เราต้องเริ่มจากอ่าเข้าใจก่อนว่าเรามีหน่วยสมาธิที่จำกัด แล้วก็ต้องปกป้องมัน
ค่ะ
โดยการลดสิ่งรบกวน โดยเฉพาะเจ้าโทรศัพท์มือถือตัวดีนี่แหละ จัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้ออำนวยหน่อย แล้วก็หันมาดูแลสุขภาพกาย ให้ดีเยี่ยมเหมือนนักกีฬาเลย ทั้งนอนออกกำลังกาย ดื่มน้ำ กินอาหารดี
อืม พื้นฐานสำคัญ
ๆ ครับ แล้วก็ฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เหมือนฝึกกล้ามเนื้อ เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม ถ้าเป็นไปได้ก็ตอนเช้าๆที่สมองยังสดใส และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องรู้จักพักสมองให้ถูกวิธี คือพักจริง ๆ ไม่ใช่ไปหาสิ่งกระตุ้นมาเพิ่ม
ใช่ค่ะ หยุดกระตุ้น
แล้วก็ลองใช้เทคนิคอย่าง Pomodoro มาช่วยจัดระบบการทำงาน การพักผ่อนดู ทั้งหมดนี้ก็น่าจะช่วยให้เราทำงานเรียนรู้ หรือทำกิจกรรมที่เรารักได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากเทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ มีคำถามอยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันมีช่องโหว่เล็กๆ ตรงไหน หรือมีนิสัยอะไรที่เราอาจจะเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัว ที่มันทำให้หน่วยสมาธิของเรามันรั่วไหลออกไปโดยไม่จำเป็นบ้างหรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
บางทีแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราพอจะทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อไปอุดรอยรั่วเล็ก ๆ พวกนั้น อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยก็ได้ค่ะ ในการสร้างเกราะป้องกันสมาธิที่แข็งแกร่งขึ้นให้กับตัวเราเองในระยะยาวค่ะ